วันนี้ Travel Choice อีกหนึ่งทางเลือกสำหรับการเดินทาง ยังคงเดินทางตามรอยสงครามมหาเอเชียบูรพากันค่ะ เราตามร่องรอยสงครามมาจนถึงที่นี่ค่ะ ชุมพร ยุวชนทหารคือเยาวชนที่ได้รับการฝึกวิชาทหารขึ้นในช่วงระหว่างปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ถึง สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ เนื่องจากรัฐบาลไทยสมัยจอมพลป.พิบูลสงคราม มีนโยบายฟื้นฟูการฝึกวิชาทหารให้แก่ประชาชน ดำเนินการโดยกรมยุวชนทหารและกระทรวงกลาโหม เส้นทางรถไฟสายชุมพรละอุ่นเกิดขึ้นพร้อมๆกับเส้นทางรถไฟจังหวัดกาญจนบุรีในช่วงสงครามมหาเอเชียบูรพาค่ะ แต่ปรากฏว่ามีคนไทยน้อยมากที่รู้จักเส้นทางรถไฟสายชุมพรกระบุรีคลองละอุ่น หรือที่เรียกกันว่าทางรถไฟสายคอคอดกระ เพราะก่อนหน้าที่ญี่ปุ่นจะแพ้สงครามนะคะ ญี่ปุ่นได้ทำการรื้อถอนทางรถไฟนี้ออกค่ะ ระนองมีทรัพยากรธรรมชาติที่มีชื่อเรียกกันในสมัยโบราณว่าตะกั่วดำหรือดีบุกอยู่เป็นจำนวนมากค่ะ จึงมีความสำคัญในฐานะเป็นเมือง และเป็นเมืองแรกที่มีเจ้าของเหมืองแร่ ได้รับพระราชทานบรรดาศักดิ์เป็นหลวงระนอง ก่อนออกเดินทางเรามาทานอาหารมื้อเช้ากันก่อนนะคะ เพราะอาหารมื้อเช้าเป็นมื้อที่สำคัญค่ะ ผลิตภัณฑ์เสื้อผ้า ลีน แองจี้ ฟลาเทโล ที่ที่เมย์ยืนอยู่ตรงนี้คือสุสานหรือที่ฝังศพของพระยาดำรงสุจริตมหิศรภักดีหรือท่านคอซูเจียงค่ะ อดีตเจ้าเมืองระนอง ซึ่งเป็นที่เคารพนับถือของประชาชนในท้องถิ่น เป็นแบบอย่างของผู้ที่ประสบความสำเร็จในชีวิต ทั้งๆที่อพยพมาจากประเทศจีน เข้ามาเป็นกรรมกรรับจ้าง จนได้เลื่อนตำแหน่งเป็นเจ้าเมืองระนอง และเป็นเจ้าเมืองระนองคนแรกค่ะ ที่มีบทบาทสำคัญในการพัฒนาเมืองระนองให้เจริญก้าวหน้า จนกลายเป็นเมืองชั้นเอกของประเทศเลยล่ะค่ะ สาเหตุที่กลายเป็นเมืองชั้นเอกในสมัยนั้นนะคะ ก็เพราะสามารถเรียกเก็บภาษีอากร จากการทำกิจการเหมืองแร่ดีบุกได้เป็นอันดับหนึ่งค่ะ เพราะในช่วงเวลาที่เมืองระนองมีการเก็บภาษีแบบเหมาเมือง ได้สร้างความเจริญให้ทั้งตัวเมืองระนอง และตระกูลณระนองไปพร้อมๆกัน พร้อมทั้งภาษีผลประโยชน์ที่ส่งให้แก่รัฐบาลก็เพิ่มพูนขึ้นอีกด้วยค่ะ พระยาดำรงสุจริตมหิศรภักดีหรือคอซูเจียง ปกครองเมืองระนองแบบเหมาเมือง ซึ่งก็หมายถึงการอนุญาตให้เจ้าเมืองเก็บภาษีการทำเหมืองแบบผูกขาด โดยท่านปกครองเมืองเป็นเวลาถึง ยี่สิบแปด ปีค่ะ สุสานที่นี่เป็นสุสานแบบจีนขนาดใหญ่ค่ะ ตั้งอยู่บนที่ดินที่ได้รับพระราชทานจากล้นเกล้ารัชกาลที่ห้า อยู่บนบริเวณเชิงเขาหันหน้าไปทางทิศใต้ หน้าสุสานเป็นบริเวณกว้างทำด้วยศิลาจากเมืองจีนค่ะ ก่อเขื่อนศิลาปูศิลาขึ้นไปเป็นชั้นๆจนถึงหน้าสุสานฝังศพ ด้านหน้ามีเสาธงคู่หนึ่ง แพะเสือม้า ขุนนางฝ่ายบู๊ฝ่ายบุญอย่างละคู่ค่ะ ร่วมเดินทางไปกับ Travel Choice อีกหนึ่งทางเลือกสำหรับการท่องเที่ยว ที่จะเติมเต็มความสุขให้กับชีวิตคุณ ทุกวันอาทิตย์บ่ายสองโมงครึ่ง เห็นเมย์ทานเยอะขนาดนี้ไม่ต้องกลัวนะคะ เมย์มีตัวช่วยค่ะ แอดเซิร์ตตัวช่วยที่ดูแลรูปร่างเมย์ทำให้รู้สึกมั่นใจและ fit and firm มากขึ้นค่ะ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแอดเซิร์ต เมื่อพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้เสด็จพระราชดำเนินประพาสทางบกทางเรือ รอบแหลมมาลายูในพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบสาม ได้ทรงประทับแรมที่พลับพลา ซึ่งพระยารัตนเศรษฐีจัดสร้างไว้เป็นที่ประทับบนเนินเขาใจกลางเมือง และได้ทูลขอชื่อพระราชทาน เพื่อรักษาไว้ถือเป็นนามพิพัฒน์สัจจา พระองค์จึงทรงตั้งชื่อพลับพลานี้ว่า พระที่นั่งรัตนรังสรรค์ค่ะ ตามประวัติพระราชวังรัตนรังสรรค์นั้นนะคะ ถูกสร้างขึ้นเมื่อปี สองพันสี่ร้อยสามสิบสาม โดยพระยารัตนเศรษฐีคอซิมกอง เจ้าเมืองระนองในขณะนั้น เนื่องด้วยรัชกาลที่ห้าค่ะ ได้ทรงเสด็จประพาสหัวเมืองปักใต้ฝ่ายตะวันตกเป็นครั้งแรก ที่จะได้เสด็จไปถึงเมืองระนองในวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า เมษายน สองพันสี่ร้อยสามสิบสาม พระยารัตนเศรษฐีจึงได้สร้างพลับพลาที่ประทับรับเสด็จที่บนเนินควนอันตรงกลางเมือง แต่นานๆครั้งจะเสด็จประพาสเมืองระนองครั้งหนึ่ง จะทิ้งวังไว้เปล่าๆก็ชำรุดทรุดโทรม รัชกาลที่ห้าจึงพระราชทานพระบรมราชานุญาตว่าให้ใช้พระราชวังเป็นศาลารัฐบาล และเป็นที่ทำพิธีสำหรับบ้านเมือง ถ้าหากมีการเสด็จประพาสเมื่อใด ก็จะให้จัดเป็นที่ประทับค่ะ ต่อมาค่ะ องค์พระที่นั่งได้ชำรุดทรุดโทรมลง ในสมัยพระยาดำรงสุจริตมหิศรภักดี คอยู่หงี เจ้าเมืองระนองในขณะนั้น จึงได้ร่วมกับสมุหเทศาภิบาลมณฑลภูเก็ต ปรับปรุงและดัดแปลงพระที่นั่งรัตนรังสรรค์ใหม่ โดยสร้างเป็นรูปเรือนตึกก่ออิฐถือปูนสองชั้นทาสีขาว ก่อสร้างเมื่อปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ แล้วก็ใช้อาคารหลังนี้ค่ะ เป็นศาลากลางเมืองระนองเรื่อยมา ซึ่งนอกจากรัชกาลที่ห้าแล้วนะคะ พระมหากษัตริย์อีกสองพระองค์คือรัชกาลที่หกและรัชกาลที่เจ็ด ก็ได้ใช้พระราชวังแห่งนี้เป็นที่ประทับแรม เมื่อครั้งเสด็จประพาสเยี่ยมหัวเมืองปักใต้ฝั่งตะวันตกเช่นกันค่ะ จนกระทั่งปี สองพันห้าร้อยเจ็ด องค์พระที่นั่งก็ได้ถูกรื้อถอนออก เพื่อสร้างเป็นศาลากลางจังหวัดหลังปัจจุบัน พระที่นั่งรัตนรังสรรค์จึงสูญหายไปจากจังหวัดระนองตั้งแต่ครั้งนั้น แต่ก็ยังคงมีร่องรอยเป็นบันไดและบริเวณให้เห็น โดยทางกรมศิลปากรได้ขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ ค่ะ ร่วมเดินทางไปกับ Travel Choice อีกหนึ่งทางเลือกสำหรับการท่องเที่ยว ที่จะเติมเต็มความสุขให้กับชีวิตคุณ ทุกวันอาทิตย์บ่ายสองโมงครึ่ง
मेरा नाम रहीम, मैं दस साल का हूँ। मैं यहाँ अपने छोटे भाई के साथ रहता हूँ। कभी कभी मैं डरता हूँ कि मैं बीमार हो जाऊँगा, जैसे अब मैं हो गई थी, फिर मेरे भाई को कौन संभालेगा। लेकिन मुझे लगता है सब कुछ ठीक हो जाएगा। आज यूनिसेफ सीरिया के पास एक लाख सतहत्तर हज़ार लाइक्स फेसबुक पे। नामुमकिन नहीं है समर तक दो लाख हो जाए, फिर सब कुछ ठीक हो जाएगा।
สำหรับพระที่นั่งรัตนรังสรรค์องค์นี้ค่ะ เป็นพระที่นั่งจำลองที่สร้างขึ้นในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า อยู่บนเนินเขานิเวศคีรีใกล้เคียงกับบริเวณเดิมค่ะ ตัวอาคารค่ะ สร้างด้วยไม้ตะเคียนทองโครงสร้างคอนกรีตสูง สาม ชั้น ชั้นล่างโล่ง ชั้นที่สองเป็นรูปเหลี่ยม แปด ด้าน ปัจจุบันประดิษฐานโต๊ะทรงพระอักษรพร้อมพระเก้าอี้ทำด้วยหนังแท้ และนี่ก็คือห้องทรงพระอักษรค่ะ พระเก้าอี้ตัวนี้นะคะ จะคล้ายคลึงกับพระเก้าอี้ในพระที่นั่งวิมานเมฆ พระราชวังดุสิต กรุงเทพมหานครค่ะ และพระเก้าอี้ทรงพักผ่อนแกะสลักลวดลายเป็นรูปดอกกุหลาบ ทั้งนี้เพื่อให้สอดคล้องกับที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวได้เคยทรงใช้เป็นที่ประทับและบรรทม ส่วนหลังคาชั้นที่สามทรงปั้นหยา มีดั้งประดับไม้ลวดลายฉลุสวยงามมากทีเดียวค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ยังมีหอแปดเหลี่ยมที่มีความสูงประมาณ สิบเจ็ด เมตร คล้ายคลึงกับหอวิทูลทัศนาที่พระราชวังบางปะอิน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ซึ่งมีลักษณะสถาปัตยกรรมเป็นแบบผสมผสาน คือหลังคาทรงปั้นหยาแบบไทย ประดับเชิงชายไม้ฉลุซ้อนกันอย่างพม่าอีกด้วยค่ะ ส่วนบริเวณชั้นสองค่ะ มีระเบียงไม้ประดับกันตก สามารถเดินชมทิวทัศน์ได้โดยรอบ พื้นเฉลียงปูกระเบื้องดินเผา มีหลังคาคลุม ช่องประตูเป็นรูปโค้งทั้งแปดด้าน จากชั้นสองถึงชั้นสาม มีบันไดเวียนภายในขึ้นไปบนชั้นสามได้ ซึ่งมีหน้าต่างสามารถชมทัศนียภาพบริเวณหน้าพระที่นั่ง นอกจากนี้นะคะยังเป็นจุดชมพระอาทิตย์ตกดินบริเวณทะเลอันดามันได้อย่างสวยงามอีกแห่งหนึ่งของเมืองระนองด้วยค่ะ นอกจากนี้พระยารัตนเศรษฐีคอซิมกองยังได้ทูลขอชื่อพระราชทานในส่วนอื่นๆอีกหลายชื่อด้วยกันค่ะ นอกจากชื่อพระที่นั่งรัตนรังสรรค์แล้วนะคะ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระราชทานชื่อภูเขาและถนนเส้นต่างๆในเมืองระนองไว้ดังนี้ค่ะ นิเวศคีรี คือเขาที่เป็นที่ตั้งพลับพลาหรือพระที่นั่งรัตนรังสรรค์ เดิมพระราชทานชื่อเป็นนิเวศคีรี ภายหลังเขียนเป็นนิเวศคีรี ถนนท่าเรือคือถนนตั้งแต่ท่าขึ้นมาจนสุดตลาดเก่า ยาวราว แปดสิบ เส้นเศษ ถนนเรืองราชคือถนนทำใหม่ตั้งแต่สามแยกตลาดเก่าไปตามหน้าบ้านใหม่พระยาระนองถึงสะพานยูง ถนนเพิ่มผลคือถนนบ่อน้ำร้อนถึงเหมืองในเมือง ถนนชนระอุคือถนนทางไปบ่อน้ำร้อนยาวประมาณ เจ็ดสิบ เส้น ถนนลุวังคือถนนหน้าวัง ถนนกำลังทรัพย์คือถนนโอบรอบๆตลาดนัดต่อกับถนนลุวังกับถนนเรืองราช ถนนดับคดีคือถนนตั้งแต่ถนนเรืองราชมาถึงถนนชนระอุผ่านหน้าศาลชำระความ ถนนทวีสินค้าคือถนนที่แยกจากถนนเรืองราชลงไปทางริมคลอง และถนนสุดท้ายค่ะ ถนนผาดาดคือถนนซึ่งพระยาระนองคอซิมกอง คิดจะทำออกไปถึงตำบลหินดาดซึ่งเป็นทางโทรเลข และขอพระราชทานชื่อล่วงหน้าไว้ ที่นี่ภูเขาหญ้าสองสีค่ะ เป็นภูเขาที่ไม่มีต้นไม้ใหญ่ขึ้น ฤดูฝนจะมีหญ้าสีเขียวขึ้นปกคลุมแนวเขา ทอดตัวยาวจากทิศเหนือสู่ทิศใต้ หญ้าที่ขึ้นต่างสีต่างวันเวลาและเนินเขาที่งดงาม แต่ก็อย่างที่เห็นค่ะ ตอนนี้เป็นช่วงหน้าแล้งนะคะ ทำให้ภูเขาเป็นสภาพแบบนี้แหละค่ะ ที่นี่เป็นแหล่งพักผ่อนหย่อนใจและชมความมหัศจรรย์ยามเย็นค่ะ เมื่อพระอาทิตย์ลับขอบฟ้า ภูเขาทั้งลูกก็จะกลายเป็นสีทอง จึงนิยมเรียกกันว่าภูเขาหญ้าสองสี เป็นความมหัศจรรย์ที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ยังต้องยกให้เป็นหนึ่งใน Unseen in Thailand เลยแหละค่ะ
นี่คือ ไอ คิว หก สมาร์ทโฟนแอปพลิเคชันเพียบที่มีกระจก Dragon Tail ช่วยกันรอยขูดขีด เราจะทดสอบด้วย Men เห็นไหมครับ ไม่มีรอย แถมแรงและเร็วขึ้นด้วยแรมหนึ่งกิก และยังมีกล้อง สิบสอง ล้านพิกเซล เทคโนโลยี บี เอส ไอ แม้แสงน้อย ก็ยังถ่ายสวย สมาร์ทโฟน ไอ คิว หก
iMobile I Q, intelligence of change.
ทริปนี้เราได้ค้นคว้าหาคำตอบจากความสงสัยที่ว่าส่วนที่แคบที่สุดของประเทศไทยอยู่ที่ไหนกันแน่นะคะ ระหว่างตำบลคลองวานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์หรือที่คอคอดกระจังหวัดระนอง ซึ่งก็ไม่ใช่ทั้งคู่ค่ะ เพราะส่วนที่แคบที่สุดของประเทศไทยจริงๆแล้ว อยู่ที่ตำบลหาดเล็กอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดค่ะ แล้วยังทำให้เมย์ได้รู้จักและซาบซึ้งถึงวีรกรรมความเสียสละของตำรวจ ชาวบ้าน และเด็กนักเรียนชาวชุมพร ที่ยอมสละชีวิตเพื่อรักษาอธิปไตยของประเทศอย่างกล้าหาญและที่สำคัญที่สุดทริปนี้นะคะ บนเส้นทางประจวบชุมพรระนอง คือเส้นทางอีกสายหนึ่งที่เต็มไปด้วยความงดงามของธรรมชาติ วิถีชีวิตผู้คน รวมทั้งเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ ที่ชวนให้เดินทางมาค้นหาได้ทุกเมื่อ สำหรับ trip หน้า Travel Choice จะเลือกเส้นทางไหนนั้น อย่าลืมติดตามชมและร่วมเดินทางไปกับ Travel Choice อีกหนึ่งทางเลือกสำหรับการท่องเที่ยวที่เติมเต็มความสุขให้กับชีวิตคุณ